สวัสดีค่ะ วันนี้เอจะมาชวนทุกคนนะคะ คุยเกี่ยวกับเรื่อง mindfulness หรือภาษาไทยเรียกว่าสตินะคะ การฝึกสติหรือว่าการกลับมาอยู่ในปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่เพื่อให้เราควบคุมอะไรนะคะ แต่เพื่อให้เราเห็นว่าร่างกายของเรากำลังรู้สึกยังไง ใจของเราเป็นยังไงบ้าง และเรายังอยู่ตรงนี้จริงๆนะคะ ซึ่งในแต่ละวันเรามักจะใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบใช่ไหมคะ จนบางครั้งเราหลงลืมไปว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น การมีสติไม่ใช่เรื่องยากหรือว่าเรื่องไกลตัวเลยนะคะ มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นการกลับมารับรู้ที่ลมหายใจนะคะ แค่สังเกตโดยไม่ตัดสินนะคะ ซึ่งบางครั้งเราจะสังเกตว่าเราหายใจโดยธรรมชาติ แต่เรากลับไม่รับรู้เลยว่าเรากำลังหายใจอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เพียงแค่เรากลับมารับรู้อยู่กับลมหายใจ แค่นั้นเราก็เริ่มฝึกสติแล้วค่ะ แค่นั้นใจเราก็จะเริ่มนิ่งและกลับมาเบาได้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เส้นทาง ห้า วันของโยคะนะคะ ซึ่งวันนี้เอก็จะมา ค่อยๆอธิบายแล้วก็พูดคุยให้เข้าใจอีกทีนึงว่าทำไมต้องเป็นโยคะเขียนใจนะคะ โยคะเขียนใจคลาสนี้นะคะ เป็นคลาสที่เอตั้งใจออกแบบมาให้เป็นเส้นทางการเดินทางทั้งหมด ห้า วันนะคะ ที่ผู้ฝึกจะได้ฝึกกับเอตัวต่อตัวนะคะ ผ่านออนไลน์ เป็นไลฟ์สด ผ่าน Zoom นะคะ ก็จะมีทั้งการฝึกโยคะเคลื่อนไหวแบบช้าๆค่ะ พร้อมกับการฝึกลมหายใจ การเคลื่อนไหวนี้เราไม่ได้เน้นท่าสวยงามนะคะ แต่เป็นการฝึก การอยู่กับตัวเอง แล้วก็ฝึกให้เรารู้จักร่างกายของตัวเอง แล้วก็มีการฝึกสมาธิค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเขียนสะท้อนค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ทุกคนจะค่อยๆได้ทำความเข้าใจนะคะ ว่าในแต่ละการฝึกมันจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง แต่ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่เส้นทาง ห้า วันของโยคะเขียนใจนะคะ เอ๋อยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกันอีกสักนิดนึงนะคะว่าทำไมเราควรฝึก ใครคือผู้สำคัญในการฝึก และการฝึกนี้จะช่วยเราได้ยังไงในเส้นทาง mindfulness นะคะ ถามที่ถามว่าทำไมเราควรฝึกสิ่งนี้นะคะ เพราะในชีวิตประจำวันของเราที่เรามักจะวิ่งตามสิ่งรอบตัวอยู่เสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานความรับผิดชอบนะคะ ที่จะต้องแก้ไขปัญหาจัดการสิ่งต่างๆ และในความเร่งรีบนั้นเองนะคะ เรามักจะหลงลืมคนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวเราค่ะ การฝึกโยคะเขียนใจใน ห้า ครั้ง ห้า วันนี้นะคะ ก็คือเป็นการให้เวลาเล็กๆกับหัวใจกับร่างกายของคุณเพื่อให้คุณนะคะ ค่อยๆกลับมาฟังเสียงข้างใน สังเกตร่างกายนะคะ แล้วก็รู้เท่าทันความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ส่วนคำถามที่สองนะคะว่าใครคือคนสำคัญของการฝึกนี้ คำตอบนั่นก็คือตัวคุณเองนะคะ ไม่ใช่ครู ไม่ใช่วิธี หรือว่าไม่ใช่บทเรียนอะไรนะคะ แต่เป็นคุณที่นั่งอยู่ตรงนี้ ที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ที่กำลังหายใจอยู่ เพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มต้นจากการกลับมาเห็นตัวเองก่อน เห็นว่าเรากำลังเหน็ดเหนื่อย หรือว่ากำลังสดชื่น เห็นว่าใจเรากำลังหนัก หรือว่าเบา และเห็นว่าเรากำลังโอบกอด หรือว่าเรากำลังกดดันตัวเองอยู่นะคะ การฝึกทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเหมือนศูนย์กลาง หรือว่าจะเป็นแนวทางนะคะ ให้คุณได้ค่อยๆเดินผ่านเส้นทางนี้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่มีเอนะคะ เป็นผู้นำทาง เพื่อให้คุณไม่หลงทางค่ะ และกับคำถามสุดท้ายนะคะ ว่าโยคะเขียนใจมันจะช่วยเราได้อย่างไร ในทางของ mindfulness หรือว่าการฝึกสตินะคะ ในมุมมองของ mindfulness หรือว่าการฝึกสตินี้นะคะ การฝึกโยคะเขียนใจคือการฝึกกลับมาอยู่กับปัจจุบันค่ะ โดยใช้มีเครื่องมือที่อ่อนโยนนะคะ อีขอเรียกว่ามันเป็นประตูแล้วกันนะคะ ประตูก็คือการฝึกอยู่กับร่างกายของเรานะคะ สอง ฝึกอยู่กับลมหายใจ สาม ฝึกสะท้อนความรู้สึกผ่านตัวอักษรด้วยการเขียนนะคะ เพราะเมื่อเราได้หยุดหายใจนะคะ สังเกตความจริงที่เกิดขึ้นกับร่างกายเวลาที่เราเคลื่อนไหวนะคะ เราจะค่อยๆได้ฝึกความอ่อนโยนกับตัวเองค่ะ เราจะค่อยๆรู้ว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหน เราจะค่อยๆยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราผ่านการฝึกนะคะ และเมื่อเราเขียนลงไปบนสมุดนะคะ เรากำลังแปลความสังเกตนั้นนะคะ มันเป็นเหมือนร่องรอยของการฝึกการตระหนักรู้อะค่ะ รู้เท่าทันว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วเราค่อยๆแปลความคิดนั้นออกมาเป็นตัวอักษร ผลของการฝึกนะคะ ใจเราจะค่อยๆเบาขึ้น เราจะค่อยๆได้ปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น เราจะค่อยๆได้ยอมรับไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับการเคลื่อนไหวผ่านร่างกายของเรา หรือว่ายอมรับในความคิดของเราที่มันเกิดขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป การที่ฝึกแบบสม่ำเสมอค่ะ ใจของเราจะค่อยๆมั่นคงขึ้น เพราะว่าเราจะค่อยๆเห็นเส้นทางของตัวเองมากขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ในทันทีนะคะ มันจะต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็ใช้ตัวคุณ ด้วยความพร้อมทางร่างกาย แล้วก็ความพร้อมของใจของคุณเองนะคะ ที่จะเปิดใจ แล้วค่อยๆเดินทางผ่านโยคะเขียนใจที่เราจะฝึกทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ เอได้ทำเป็นเส้นทางนี้ไว้เพื่อไม่ให้คนหลงทางนะคะ ในการฝึก ห้า ครั้ง คือเส้นทางแรกเราจะค่อยๆกลับมาหาตัวเองนะคะ เส้นทางที่สองเราจะค่อยๆได้วางสิ่งเก่า สิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากใจนะคะ เส้นทางที่สาม เราจะค่อยๆได้วางสิ่งใหม่ไว้ในใจของเรานะคะ และสี่ก็คือเราจะค่อยๆเชื่อมโยงกายใจและความคิดเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ส่วนเส้นทางสุดท้ายเราจะค่อยๆก้าวต่อไปอย่างมั่นคงแล้วก็อ่อนโยนด้วยหัวใจของเราเอง สิ่งนี้มันจะไม่ใช่โปรแกรมหรือคอร์สการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ แต่มันเป็นการฝึกกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และเป็นการฝึกกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ ผู้ที่สำคัญในการฝึกนะคะ จำไว้ว่านั่นก็คือตัวคุณที่คุณเปิดใจแล้ว ที่คุณพร้อมที่จะเดินทางกลับมาหาตัวเองแล้วนะคะ และในทุกครั้งที่คุณหายใจ ทุกครั้งที่คุณกำลังเขียน คุณกำลังสร้างบ้านที่อบอุ่นให้กับหัวใจตัวเองนะคะ และในคลิปถัดไปนะคะ อีจะกลับมาอธิบายให้ฟังอีกทีว่าในคอร์สการฝึกโยคะเขียนใจผ่านการเดินทางทั้ง ห้า ครั้ง ห้า วันนี้นะคะ เราจะฝึกอะไรบ้างและคุณจะได้รับอะไรบ้างจากการฝึกคอร์สนี้นะคะ เราไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ